สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ วารัชยาอัฐอนุกูล จากร้านเวลาดีๆ .com จังหวัดพะเยาค่ะ ที่ร้านเราจำหน่ายนาฬิกาปลุกนาฬิกาแขวน นาฬิกาข้อมือ รวมถึงบริการตัดแว่นและจำหน่ายแว่นสายตาและแว่นกันแดดค่ะ เป็นรุ่นที่ 2 ของครอบครัวค่ะ ต้องเปิดร้านแต่เช้าปิดร้านตอนเย็น ช่วงเวลาหลังจากนั้น เราไม่เคยได้รับยอดขายเลย เราต้องรออีกเวลาหนึ่งในช่วงเช้า นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเราสามารถขายสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง มันจะดีแค่ไหน นั่นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราสองคนสามีภรรยาพูดคุยกันว่า เราน่าจะลองหันเข้ามาศึกษาในเรื่องของออนไลน์ แรก ๆ ท้อใจค่ะ เพราะว่ามันไม่มียอดค่ะ ไม่มีกระทั่งแม้แต่คนดูไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไง หลังจากเริ่มศึกษามาเรื่อยๆ ก็จะเริ่มรู้ว่าการที่เราลงรูปภาพลงข้อความอธิบายอะไรต่างๆ มันขาดส่วนใดไปบ้าง พอเราเริ่มทำกับสินค้าแต่ละตัวแต่ละตัวไป กระแสตอบรับเริ่มมาค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกแล้วเมื่อ 9 ปีที่แล้วที่เราก้าวเข้าสู่ในโลกออนไลน์ค่ะ การสอบถามและพูดคุยกับลูกค้าหลังบ้าน โดยผ่านการรีวิว อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ถนัดและชอบพูดคุย หากเกิดกรณีที่ลูกค้ามีปัญหาเช่น ให้ดาวต่ำๆเราก็จะขออนุญาตทักแชทค่ะ เข้าไปสอบถามได้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรที่เราพอจะช่วยเหลือได้หรือไม่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆ คนกลับมาซื้อสินค้าของเราและแนะนำให้คนอื่นซื้อของเรา เชื่อไหมคะ จากจุดเล็ก ๆ แค่เพียงเท่านี้จากสิ่งที่เราคิดว่าเราถนัด มันสามารถทำให้ร้านค้าบ้านๆที่ยอมก้าวออกมาจากออฟไลน์สู่ออนไลน์ เติบโตได้ค่ะ ฝากติดตามกิจกรรมดีๆ จาก Shopee Mentor 2025 ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ รวมถึงตัวของแอนเองจะมีเทคนิคหรือ trick ดีๆ มาแชร์ให้กับทุกๆท่าน